ดลทรงพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินออกไปเยี่ยมเยียนและทอดพระเนตรทุกสุขของพระสงฆ์นิกรทั้งในพระนครและต่างจังหวัด พระราชกรณียกิจสุดท้ายที่ทรงปฏิบัติคือเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเกษตรกรที่บางเขนเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในวันนั้นทรงหว่านข้าวในแปลงนาสาธิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยพระองค์เองเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจและเป็นสิริมงคลแก่ชาวนาไทยทั้งปวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สิริรวมพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษา อยู่ในสิริราชสมบัตินาน สิบสอง ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศต่างมาถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างเนืองแน่น ด้วยทราบตระหนักในน้ำพระราชฤทัยที่ทรงรักและทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรเป็นที่สุด และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชน และเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกองทุนอานันทมหิดลขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อพระราชทานทุนให้นักศึกษาผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมไปศึกษาต่อให้ถึงระดับความรู้ชั้นสูงสุดสาขาต่างๆอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาประเทศชาติและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ต่อมาจึงได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิอนันทมหิดล นอกจากนั้นยังพระราชทานพระราชทรัพย์แก่มูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นทุนบูรณปฏิสังขรณ์วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และเพื่อส่งเสริมการศึกษาของพระสงฆ์และสามเณรในพระอารามนั้น
อ้าว เรียบร้อย อันนี้ก็แค่แค่เป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ก็ก็จะมีอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนชม ที่คุณครูนำมาให้ดูเนี่ยมันแค่แค่เล็กน้อยแต่ว่าต่อไปนี้ถ้านักเรียนได้ได้พบได้เห็นในช่วง หัวค่ำตอนค่ำๆก่อนจะดูข่าวหรือหลังข่าวนักเรียนก็ตั้งใจนิดนึงก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยทราบเกี่ยวกับเรื่องราวพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยตรงนี้ก็พยายามนิดหนึ่งนะคะที่พยายามจะสนใจแล้วก็ตั้งใจทีนี้ สำหรับวันนี้ต่อจากคราวที่แล้วนะคะต่อจากคราวที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปกครองนะคะในช่วงของ กรุงรัตนโกสินทร์ยุคประชาธิปไตยแล้วว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ใช้ระบอบประชาธิปไตยเข้ามาทีนี้ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจเอาไปดูในสไลด์นะคะ ในระบบเศรษฐกิจเดิมๆที่เราทำแบบยังชีพ แล้วเรามีการปลูกข้าวขายในช่วงที่เรามีสัมพันธไมตรีอันดีกับต่างชาติชาวตะวันตกในช่วงสมัยรัชกาลที่เริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สี่ แล้วก็มาถึงรัชกาลที่ห้า หก ทีนี้ พอมาถึงยุคประชาธิปไตยที่เริ่ม เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยเศรษฐกิจแบบแบบทำแบบพออยู่พอกินแบบดั้งเดิมแบบนั้นไม่มีแล้วเรามีการปรับปรุงระบบเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่าระบบ เกษตรกรรมระบบอุตสาหกรรม เดิมเราอาจจะปลูกข้าวเอาไว้เฉพาะแค่ยุ้งฉางของเราแล้วก็เลี้ยงภายในครอบครัวถูกไหมคะแต่ตอนนี้เราเริ่มทำแบบประกอบอาชีพนะคะ บ้านเราปลูกข้าวได้ก็ปลูกข้าวขายเพราะนั้นตรงนี้ก็มาถึงเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบ ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่ทำให้มีเศรษฐกิจก็คือ มีการปรับปรุงมีการสร้างเขื่อน นะสร้างเขื่อน เดิมอาศัยเราเราอาศัยอยู่ริมน้ำมีเรือนแพถูกไหมคะ ตอนนี้ประเทศจะต้องมีการปรับปรุงต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเริ่มมีระบบไฟฟ้าประปาแต่ระบบไฟฟ้าประปาทั้งหลายอะไรทั้งหมดอยู่ที่เมืองหลวงเมืองกรุงถูกไหมคะแต่ตอนนี้มันต้องเข้ามาสู่ภูมิภาค เพราะฉะนั้นไฟฟ้าประปา การประกอบอาชีพอุตสาหกรรมเกษตรกรรมมันต้องมีมีสิ่งที่มาช่วย นะมีการพัฒนาอย่างเช่นการสร้างเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนภูมิพล ตรงนี้การสร้างเขื่อนเพื่อทำให้ เราได้ใช้ประโยชน์ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกษตรกรรมในเรื่องของการ เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไร ผลิตกระแสไฟฟ้าตรงนี้เอ่อเราสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่ เดิมเรากู้ธนาคารมาธนาคารโลกตอนนี้เรามีแล้วเราเริ่มรู้จักแล้วเรากู้จากธนาคารโลกมาสร้างเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนะที่จังหวัดตาก พอเรามีเขื่อนเราก็พัฒนาหลายด้านเลย อ้าวต่อไปต่อไป เศรษฐกิจของเรามีการเปลี่ยนแปลงมีการสร้างเขื่อน ต่อไป เรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะคะ แผนเรานั้น ประมาณ กี่ปี หนึ่งฉบับ ตอนนี้เราอยู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย ฉบับที่สิบเอ็ด ที่ ที่พัฒนาประเทศในแนวโดยลึกยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แต่แผนที่หนึ่งที่เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะ สองพันห้าร้อยสี่ ก็วางแผนล่วงหน้าไปห้าปีแล้วก็ทำตามแผนนั้นแล้วก็เปลี่ยนแผนใหม่พัฒนาใหม่ตรงนี้ทำถนนหนทางเสร็จเรียบร้อยแล้วแผนต่อไปก็จะสร้างโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้น เหมือนเราวางแผนล่วงหน้าเป็นปีๆแต่แผนพัฒนาของชาติเนี่ยเขาก็ทำกันห้าปีนะห้าปี ตรงนี้เราเริ่ม เพราะนั้นพอเรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการสร้าง สาธารณูปโภคให้กับประชาชน สร้างถนนสร้างโรงไฟฟ้าสร้างประปาสร้างโรงพยาบาล สร้างแหล่งทำมาหากินให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศมันก็เลยเป็นแผนออกมาเหมือนตอนนี้เนี่ยเรากำลังสร้างถนนหนทางเข้าสู่อาเซียนเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านหรือในเรื่องของ อรถไฟความเร็วสูงนะรถไฟรางคู่อะไรอย่างเนี้ยมันเป็นแผนพัฒนา เนี่ยเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมันมีอยู่ในแผนอยู่แล้วนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอันนี้เพื่อรองรับการเติบโตในด้านเกษตรกรรมและก็อุตสาหกรรม ตรงนี้ทำให้มีอะไรอีกนอกจากนี้ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินโครงการพัฒนาชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก เขตอุตสาหกรรม ลาดกับอะไรนะเขตอุตสาหกรรมแหลมฉบังมาบตาพุด อันนี้ถูกกำหนดเป็นโครงการ ในเมื่อประเทศเรามีการพัฒนาจะต้องมีแหล่งที่เป็น เขตอุตสาหกรรม นะเขตอุตสาหกรรมมันก็ต้องพึ่งในเรื่องของการขนส่งการขนส่งที่มีต้นทุนต่ำก็น่าจะเป็นในเรื่องของเรือ ถูกไหมคะเรือก็ติดเกี่ยวข้องกับชายฝั่ง นะคะ พัฒนาชายฝั่ง ด้านตะวันออกนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังมาบตาพุดแบบนี้เป็นต้นนะที่มีท่าเรือ ท่าเรือเขาเรียกท่าเรือน้ำลึกนะเรือสินค้า ไม่ใช่เรือใบแบบเรือสำเภาสมัยก่อนแล้วนะมันเปลี่ยนแปลงตอนนี้ไม่ใช่เรือสำเภาแล้วเป็นเรือที่มีเครื่องยนต์ถูกไหม เออมีระวางหรือมีขนาดใหญ่มากขนส่งสินค้า พอพัฒนาฝั่งตะวันออกแล้วก็มีการ พัฒนาชายฝั่งด้านภาคใต้ ทีนี้ภาคใต้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งเสริมเรื่องอุตสาหกรรม นะจะไปส่งเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการประมงการต่อเรือการค้าขายการขนส่ง แต่ถ้าเป็นระบบโรงงานอุตสาหกรรมเป็นนิคมอุตสาหกรรมก็ขึ้นมาทางภาคภาคตะวันออกตอนนี้มีภาคตะวันตกนะมีภาคตะวันตกด้วย อันนี้คือในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะคะด้านเศรษฐกิจก็จะต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันว่าเรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ เอ อี ซี นั้นคือด้านเศรษฐกิจนะคะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีด้านเดียวคือด้านเศรษฐกิจเรามีกี่เสา สามเสาสามเสาถูกไหมคะแต่แต่ เอ อี ซี นั้นเป็นเสาหนึ่งที่มีอยู่สามเสาเพราะนั้นเวลาเราจะพัฒนามันก็ต้องไปไปพร้อมๆกันแต่ที่สำคัญมากๆมันก็คือ เอ อี ซี คือในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะนั้นเราก็มุ่งเน้นไปแต่เรื่องของ เอ อี ซี เอาละตรงนี้เป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เป็นแบบเสรีมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นสมัยนี้นะก็อย่างที่เห็นในปัจจุบันต่อไป ไปอีกด้านหนึ่งอันนี้อย่างคร่าวๆด้านศิลปะ ศิลปะของเราจะไม่เป็นแบบแบบไทย แบบดั้งเดิมอีกแล้วมีการผสมผสาน นักเรียนจะเห็นว่าศิลปะแบบไทยๆมันมีการผสมผสานคนไทยมีความสามารถมากในการอะไรนะ แปลง นะผสม รับ นะกลืนกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีการผสมผสานกับศิลปะตะวันตกการก่อสร้างเดิมๆที่เป็นวัดไทย